สบายดี ทักทายสบายดีนะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ ทางช่องยูทูบเบิดสุขุสุคนนะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวจิตออกมาเฮือนพี่น้อง เอามาเฮ็ดกินอยู่เฮือนพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือย่างปลาหมึกพี่น้อง ย่างปลาหมึกนะพี่น้องนะ ปลาหมึกย่างนั่นเอง หรือว่าปิ้งปลาหมึกนะพี่น้องนะ มื้อนี้ก็บ่าวจิตได้ออกมาเฮือนและเฮ็ดถ่ายคลิปเนาะ อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง ซีฟู้ด บ่าวจิตจะบ่ได้ราดแล้วนะ บ่าวจิตจะใส่ถ้วยน้อยไว้ เอาไว้จิ้มเอาพี่น้อง มื้อนี้พิเศษ คลิปพิเศษหนึ่งพี่น้อง คลิปกิน คลิปกินอย่างเดียวพี่น้องนะ จะเป็นคลิปกิน กินข้างๆ เตาไฟเลยพี่น้อง <laughs> ข้างๆ จะเป็นเตาไฟของบ่าวจิตเนาะ ทางด้านหลังก็จะเป็นเฮือนครัวพี่น้อง มื้อนี้บ่าวจิตจะมาในบรรยากาศฝนตกนิดหนึ่งพี่น้อง เฮือนฝนตกเนาะ ฝนตกแฮงเติบเลยพี่น้อง มื้อนี้แม่นออกมาเฮือนนะพี่น้องเนาะ หาพี่น้องจะได้ลงมือเลยพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นปลาหมึกพี่น้องเนาะ หนวดมันพี่น้อง บ่าวจิตซื้อเป็นหนวดปลาหมึกเนาะ ออกมากินอยู่เฮือนนั่นเองพี่น้อง ในมื้อนี้นั่นเอง ช่วงนี้จะเน้นคลิปกินพี่น้องเนาะ บ่ได้ไปทางไหน กินอย่างเดียวช่วงนี้พี่น้อง <laughs> กินอย่างเดียว ทานอย่างเดียวพี่น้องเนาะ เนี่ยพี่น้อง จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะพี่น้องนะ อื้อหือ พี่น้อง อื้อหือ มันจะทำได้คือข้าวเหนียวพี่น้อง บ่าวจิตมักกินข้าวเหนียวเนาะ สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือสำหรับบ่าวจิตคือข้าวเหนียวนั่นเองพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง หนวดปลาหมึกนะพี่น้องนะ หนวดปลาหมึกพี่น้อง วันนี้พี่น้องนะ ในวันฝนตกพี่น้อง นี่ฝนตกแฮงขนาดพี่น้อง บ้านบ่าวจิตมื้อนี้ก็ได้ เพราะว่าพายุเข้านะพี่น้องเนาะ เนาะพี่น้อง พายุเข้ามื้อนี้ ความได้มักมะละ เอาแต่มันแก่เขาเนาะ เอามาบ่แก่เขาเนาะ ขาดบ่ได้สำหรับบ่าวจิต มักมะละพี่น้อง มักขนาดนั้น หรือว่ามักสไลด์นั่นเองเนาะ นี่มันถ่ายคลิปอยู่เฮือนพี่น้อง ออกมาเฮือนแม่มันเนี่ย นะพี่น้องจะได้ยินเสียงฝนตกเนาะ บ้านบางจี้เป็นฝนตกเนาะเลย มันละกะแก่พี่น้อง ปิ้งหมึกมันพี่น้องปิ้งหมึก อยู่ที่เฮือนของบอจิตเองนะพี่น้องเฮือนครัว มาพร้อมบรรยากาศฝนตกวันนี้นะพี่น้องเนาะ ฝนตกแห้งขนาดพี่น้องจะได้ยินเสียงฝนนะพี่น้อง ผมได้ใจพี่น้อง ผมอำลำพี่น้อง ฝนก็ตกได้ใจพี่น้องฝนก็ได้ ตกแห้งแห้งฝนพี่น้องเอ้ย น่ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆง่วงข้าวเหนียวฮ้อนๆ แก กินข้าวพี่น้องมัน เนาะ นั่นแหละครับ โอ้ยคลิปทำกับข้าวพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้จะเน้นคลิปกินพี่น้องเอ้ย ย่างปลาหมึกเนาะ พี่น้องจะสังเกตได้ยินเสียงฝนก่อนเนาะ ฝนกะบาดค่อยบาดแฮง ฝนตกฝนพี่น้องเอ้ย อ่ะ นี่ครับ อื้อหือ มาพี่น้อง ผักพร้อมนะพี่น้องเนาะ กินผักพร้อมจะได้สุขภาพดี คล้ายๆกินจุพี่น้อง แต่คนละสไตล์กันเนาะ <laughs> อื้อหือ นี่จะเป็นจุอาหารทะเลนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าย่างอะไรพี่น้อง ปลาหมึกก็ย่างเรียบร้อยแล้วเนาะ บ่ได้อันนั้นเลยเนาะ อื้อหือ สไลด์พี่น้อง หรือว่ามะระนั่นเอง ขมอำลำ อื้อหือ ขมอำลำพี่น้อง ขมอำลำ เจ็บเอา อื้อหือ แซ่บเนาะ จิ้มไม่ต้องจิ้ม อื้อหือ ใช่ปะ ฮะ เนี่ยนะ ย่างกินข้างๆเตาไฟเลยนะพ่อนะบ่ได้ไปกินบนอื่น <laughs> มันนี่ก็มาพร้อมบรรยากาศฝนตกลินๆเนาะ ชาวบ้านมาติดมาเลย นะ อือหือ อร่อยมากพี่น้อง แซ่บ อือหือ แซ่บพี่น้องแซ่บ พากินมานี่พี่น้องเลยคลิปกินล้วนๆพี่น้อง ช่วงนี้นะ คลิปกินล้วนๆพี่น้อง มา เป็นหนวดปลาหมึกพี่น้องย่างสดๆเลยยังอายทนควันอยู่นะพี่น้องนะ โอ้ย ตกนะพี่น้องหลุดมือหลุดมือ มาพี่น้อง ย่างปลาหมึกแซ่บๆพี่น้อง มื้อหน้าสิเป็นคลิปหยังถ้าเบิ่งจำตอนต่อไปเอานะ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ อือหือ อือหือ แซ่บพี่น้อง แซ่บมากอร่อยมาก จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดครับเนาะ อือหือ ฝนตกนะพี่น้องนะมันนี่ กล้องอาจจะบ่แจ้งเพราะมันจากมืดๆนิดนึงพี่น้องไฟอาจจะบ่พอนะครับเนาะนั่งอยู่ในเฮือน นั่งในเฮือนเลยพี่น้อง มันกินกับแม่พี่น้องเลยนี่แม่มันจะ เห็นจะมือ ฝนตกปล่อยๆฝนเนาะ แล้วก็มาแก้มเนาะ ตัวนั้นก็บ่ได้กินดอก จะได้ยินเสียงเป็ดเสียงไก่นะบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติบ้านนา ไม่เนาะ แม่บอกช่วยไปจับกบไปเนาะ ฝนตกเลยกบออก แถวเฮือนมาที่นี่ยังธรรมชาติยังสมบูรณ์อยู่นะ ยังมีกบมีเขียดอยู่ ใช้กบ มาโชว์กบ มาโชว์กล้องนะ มาโชว์นะ
กบ
มากบ มากบ
ฝนตก
เอามาอีก ลงมา เห็น เด้ กบ <laughs> แม่มาจี้จับ โอเคพี่น้อง มาแบบเลย <laughs> ธรรมชาติยังสมบูรณ์แบบมาจี้พี่น้องเนาะ เนี่ยกบ โอ้ย ฝนตก อย่าไม่ต้องกบออก มื้อหน้าสิมาปิ้งกบกินสู่โชว์พี่น้องเนาะ กินกบสู่พี่น้องเบิ่ง หมดพี่น้อง อิ่ม อิ่มพอดีนะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปมื้อนี้ก็เป็นคลิปแบบพิเศษนิดหนึ่งพี่น้อง กินอาหารอยู่เฮือนเนาะ ก็มากินข้าวอยู่เฮือน มากินแบบปิ้งหนวดปลาหมึกเนาะ ปิ้งหนวดปลาหมึกอยู่ที่เฮือนของบ่าวจิตเองพี่น้อง ส่วนแม่ครัวกะบ่าวจิตกับแม่บ่าวจิตเป็นคนปรุงนำกันสองคนพี่น้อง <laughs> จะเห็นแม่บ่าวจิตย่างไกลไปไกลมานะพี่น้องเนาะ อยู่ในคลิปก็ได้ แต่ว่าแม่บ่ทันออกคลิปนำพี่น้อง เอาไว้มื้อหน้ามีโอกาสก่อนจั่งว่าสิชวนเพิ่นมานั่งกินข้าวนำกันนะพี่น้องเนาะ แต่มื้อนี้เพิ่นยังบ่ทันได้ออกกล้อง เพิ่นว่ายังอายอยู่ แต่ว่าก็ย่างไกลไปไกลมาได้เนาะ แม่บ่าวจิตอยู่ ของบ่าวจิตก็อยู่เฮือนพี่น้องมื้อนี้ <laughs> สองคน อยู่สองคนกับแม่ น้องยังบ่ทันมาแต่การเนาะ น้องบ่าวจิต น้องสาวยังบ่ทันมาแต่เวียก สำหรับมื้อนี้บ่าวจิตก็จะได้จบคลิปในมื้อนี้เพียงเท่านี้พี่น้อง ขอมกขอบใจหลายสำหรับทุกการรับชม ขอพี่น้องเบิดสุผู้สุคนในมื้อนี้นะพี่น้องเนาะ จะได้ก็ฝากช่วยติดตามคลิปของบ่าวจิตคลิปต่อไปนะพี่น้อง อาจจะมีคลิปพาพี่น้องไปกินข้าวอยู่ไสก็ฟังเบิ่งตัวจริงเนาะ อยู่ไสอยู่ไสพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่าวจิตจะได้ปิดคลิปสำหรับมื้อนี้เพียงเท่านี้พี่น้อง บ๊ายบาย